จมูกชุมันจะแบบว่าหน้าตรงมันจะไม่มีมิติเลย มันดูแบนไปเลยอะค่ะ หนูเป็นผู้โชคดีค่ะ จากกิจกรรมแจกจมูกฟรีของ Emma Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะน้องชุค่ะ
เป็นไงบ้าง
โอ้โห เหมือนฝันเลยค่ะ แบบ อย่างนี้ค่ะ <laughs> ตอนนั้นช่วงโควิดใช่ไหมคะ เห็นมีกิจกรรมแจกจมูกฟรีก็เลยแบบว่าลองร่วมเล่นดู คือไม่คิดว่าจะได้ค่ะ ดีใจมากๆเลย ต้องขอบคุณ Emma Clinic ค่ะที่ให้โอกาส ไม่เคยค่ะ ไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนเลย ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ค่ะ จมูกของชุก็วันที่หนึ่งแล้วนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนที่คิดเลยค่ะ ก็รู้สึกชิลๆมาก คือเหมือนเหมือนปกติทุกอย่างแค่รู้สึกตึงๆนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ จมูกของชุก็ได้วันที่สามแล้วนะคะ ก็มีแค่เหลืองๆตรงหัวตานิดนึงค่ะ อันนี้ก็วันที่ห้าวิจมูกแบบคือช้ำน้อยมากค่ะ เวลามองหน้าตรงเนี้ยรู้สึกจมูกมันมีมิติแล้วจากเมื่อก่อนที่จมูกไม่มีมิติเลยนะคะ อืม ไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกเจ็บอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ คุณหมอมือเบามาก มาล้างแผลให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ชุเสริมจมูกไปแล้วนะคะ ชุก็จะใช้ cotton bud นะคะ ชุบน้ำเกลือให้ชุ่มๆเลยค่ะนำมาแตะ ที่แผลเบาๆนะคะ ห้ามหมุนควงนะคะ แล้วก็ใช้ cotton bud ที่แห้งนะคะ ซับลงไปที่แผลค่ะ ให้แห้งสนิทเลย ค่ะ วันนี้จมูกของชุนะคะ ก็ได้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ เวลาชุไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีคนทักว่าอุ้ยหน้าหวานขึ้นสวยขึ้นไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ วันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะคะ ชอบมากค่ะ คือประทับใจมาก ก็คือตอนที่ consult กับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าชุเป็นคนเนื้อน้อย ก็อาจจะแบบจะได้ไม่ตรงความต้องการของชุมากนัก คือผลลัพธ์ที่มันออกมาจริงๆอ่ะ คือมันดีมากเลยค่ะ ตรงตามที่ชุต้องการพอดีเป๊ะๆเลย คือแบบคุณหมอแบบน่ารักมาก แล้วคือใส่ใจมากค่ะ คือเป็นอะไรที่แบบ ประทับใจมาก ชอบคุณหมอมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ชุกำลังจะไปตัดไหมนะคะ แล้วก็จะไปพบคุณหมอกันค่ะ
เอารูปอะไรมาให้หมอดูล่ะ
รูปดาราคนนึงค่ะ หมอบอกว่าเนื้อของหนูตรงนี้น้อย ใช่ หมอก็เลยบอกว่าได้ประมาณนี้นะ ของหนูอาจจะไม่เหมือนเขามาก ใช่ แต่ว่าหมอจะทำให้ดีที่สุด ปรับให้ได้รูปของหน้าของเรา
เรารู้สึกยังไง
กลัวค่ะ <laughs> คือทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นเลย หัวใจแบบเต้นแบบตึกตึกตึกอย่างเงี้ย <laughs> คุณหมอก็จะบอกทุกขั้นตอนเลยว่าคุณหมอทำอะไรบ้าง คุณหมอเหลาซิลิโคน คุณหมอก็จะแบบหมอกำลังเหลาซิลิโคนนะ น้องชุหมอหมอจะฉีดยาชาแล้วนะอะไรอย่างนี้ หมอก็จะบอกทุกขั้นตอนเลย ทำเสร็จวันนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ทำงานเลยค่ะ
เราออกไปทำงานก็คือใช้ชีวิตปกติ
ปกติเลย
ที่ทำงานทักเราไหม
ทักค่ะ เขายังไม่ทักว่าสวย เขาทักว่าแค่หน้าเปลี่ยนเฉยๆ แต่พอได้ประมาณวันที่สี่เขาก็บอกเริ่มสวยแล้วนะ มันมันจะเหลืองๆตรงนี้นิดนึง คือแบบบวมน้อยมาก วันที่หนึ่งวันที่สองช้ำแค่นิดเดียวเอง ตรงหัวตานิดเดียวค่ะ บวมก็แบบเหมือนบวมขึ้นมานิดเดียว วันที่สี่ก็แทบจะเป็นปกติแล้วค่ะ ตั้งแต่หลังทำจมูกก็มั่นใจค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปลง TikTok ถ่ายรูปลง Facebook ก็มีเพื่อนทักแชทมาถามว่าทำที่ไหน ทรงอะไร ราคาเท่าไหร่ ก็ตอบไปว่าทำที่ Emma Clinic ค่ะ แล้วก็ทรงก็จะเป็นทรงที่คุณหมอออกแบบให้เข้ากับหน้าเรา แล้วก็ตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนราคาชุไม่รู้ค่ะ เพราะว่าชุได้ฟรีจากกิจกรรมทางเพจ Emma Clinic ค่ะ ใครอยากโชคดีเหมือนชุนะคะ ก็ฝากติดตามเพจ Emma Clinic ด้วยนะคะ ก็คือคลินิกจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้มาเรื่อยๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ